คุณรู้จักคำว่า product market fit ไหมครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่งพอดแคสต์สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณนะครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิครับ เจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็น EP ที่ 98 แล้วนะฮะที่เรามาพบกันนะฮะ มีคนตอนนี้ถามเข้ามาเยอะนะฮะว่าเอ๊ะหนังสือที่ผมอ่านเนี่ยทำไมอ่านหนังสือ เองจริงหรือเปล่านะอ่านหนังสือเยอะจังเลยฮะก็ต้องตอบว่า เรามีคน ส่งเมสเสจเข้ามาด้วยนะฮะว่าชื่นชมทีมงานนะเขาให้กำลังใจนะครับ ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วไม่มีทีมงานนะครับทำคนเดียวเลยนะฮะ แล้วก็ถามว่าทำไมอ่านหนังสือได้เยอะก็ต้องตอบว่า เป็นคนชอบอ่านหนังสือนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ อ่านแล้วก็ เป็นงานด้วยแหละนะฮะงานตัวเองงานประจำเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ การทำของใหม่ๆ หากระบวนการทำของใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นนิสัยนะฮะชอบอ่านหนังสือไม่ได้มีอะไรมากนะครับ วันนี้จริงอยากจะมาเล่าเรื่องต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ จากหนังสือชื่อว่า Loonshots นะครับ แต่จะมาเล่าสิ่งหนึ่งนะครับ คือมันมีคำที่เราพูดคุยกันเยอะชื่อว่า product market fit นะเดี๋ยวจะค่อยกลับมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แต่ว่า หลายๆท่านน่าจะรู้จัก สิ่งเรียกว่า Segway นะครับ Segway คืออะไร Segway เป็นอุปกรณ์2ล้อใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีก้านยาวๆโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนเป็นอุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เราเห็นกันเยอะคือที่สนามบินนะฮะ หรือว่า Segway ทัวร์คือที่สนามบินเนี่ยก็จะเห็นพี่ตำรวจพี่รปภเนี่ยเขาเดินมันไกลใช่ไหมเขาจะใช้ Segway ยืนขึ้นไปยืนบน Segway แล้วก็ไถไปไถมานะครับ ใช้ในการเคลื่อนที่เดินทางในระยะสั้นๆนะครับ Segway เนี่ยจริงๆแล้วเชื่อไหมครับว่าตอนที่เริ่มที่ทำเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่มากของ Silicon Valley นะครับ Steve Jobs อยากจะลงทุนใน Segway นะฮะ Jeff Bezos เจ้าของ Amazon อยากลงทุนใน Segway นะครับ John Doerr ที่เป็น legendary venture capitalist เนี่ยก็อยากจะลงใน Segway นะ ก็เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบริษัท Segway เนี่ยก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะฮะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยคิดว่า Segway จะมาทดแทนรถยนต์ได้นะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มาก ทุกคนจะขี่ Segway กันนะครับ แต่ว่าสุดท้าย Segway ก็ ไม่ได้ตอบโจทย์มนุษย์ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น failure ประมาณหนึ่งเลยของ Silicon Valley นะครับ ปัจจุบันก็เป็นบริษัทที่ อยู่ในตามหัวมุมเมืองต่างๆนะฮะ Segway ทัวร์อะไรเงี้ยนะครับ ที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่าสิ่งที่ Segway ไปไม่ถึงเนี่ยเขาเรียกว่า product market fit นะครับ คือมันไม่ได้ตอบโจทย์ตลาดนะครับ ไม่ได้มีปัญหานั้นอยู่จริง แล้วก็ product เนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ เวลาเราคิดเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า Facebook นะฮะ Facebook ยกตัวอย่าง Facebook อันนี้อยู่ในหนังสือชื่อ Loonshots นะเพราะว่าจริงๆแล้วความสามารถอันหนึ่งเนี่ยที่สำคัญมากๆเลยนะครับของ การที่จะเป็นนักลงทุนหรือเป็น innovator หรือคนเป็นแชมเปี้ยนของของใหม่ๆสักอย่างเนี่ย คุณต้องดูว่าของที่มัน fail มาก่อนเนี่ยมัน fail จริงหรือเปล่า มันเป็น false fail หรือเปล่า false fail คือมันเป็นการ fail ที่คนบอกว่ามัน fail แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ fail คือมันสามารถปรับได้ปรับจูนได้นะครับ สิ่งนั้นคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Facebook เนี่ยจริงๆแล้วทำไม Facebook ถึง work นะครับ อันนี้เขาบอกเป็นสิ่งที่ Peter Thiel นะครับนักลงทุน ชื่อดังนะ Peter Thiel ที่เขียนหนังสืออีกเล่มหนึ่งชื่อว่า Zero from Zero to One เนี่ยซึ่งเป็นหนังสือที่ดีมากนะครับ ใครสนใจเรื่องสตาร์ทอัพให้อ่านเล่มนี้นะฮะ From Zero to One นะฮะ Zero to One ซึ่ง Peter Thiel เนี่ยเป็นนักลงทุนคนแรกๆใน Facebook นะครับเพราะว่าตอนที่เขาลงทุนแรกๆเนี่ย Peter Thiel เนี่ยก็ไปดูเขาว่าเอ๊ะทำไม Facebook ทำไมต้องลงใน Facebook ด้วย เพราะ Facebook เขาจริงๆคอนเซปต์ของโซเชียลมีเดียเนี่ยโซเชียล มีเดียไอเว็บไซต์ที่คนมาคุยกันอย่างเงี้ย มันมีมานานแล้วนะฮะ ที่ตัวดังๆที่ในเมืองไทยที่เราเห็นกัน High Five อย่างเงี้ยก็มีนะครับ หรืออย่าง ที่ตอนนั้นดังมากๆชื่อ Friendster นะครับ Friendster เนี่ยจริงๆแล้ว ที่น่าสนใจคือมันเป็นเว็บไซต์ที่ คนมาใช้เยอะมากนะฮะเขาบอกว่าแต่เว็บไซต์เนี่ยเขาใช้คำว่าเว็บมันห่วยนะครับคือมันใช้เทคโนโลยีที่ไม่ดีนะครับ มันช้ามันนู่นมันนี่มันนั่น มันทำให้คนเข้ามาแล้วอารมณ์เสียมากกับการใช้นะครับ แต่ว่า Peter Thiel พบว่าแม้ว่ามันจะห่วยขนาดนี้ คนก็ยังเข้ามาใช้กันนะ คนก็ยังเข้ามาคุยกันนะ เพราะฉะนั้นเขาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย สิ่งที่โซเชียลมีเดียมีเนี่ยนะครับโซเชียลมีเดีย socialware มีเนี่ยหรืออย่าง Friendster เนี่ยเขาว่ามีสิ่งที่เรียกว่า product market fit ฮะ คือมันตอบโจทย์คนบางอย่าง คือมันตอบโจทย์ความเหงาของคนที่อยากจะ มาพูดคุยกันผ่านโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม สิ่งเนี้ย Friendster เนี่ย proof แล้วว่ามันมีเพียงแต่ว่า Friendster เนี่ยไม่สามารถจะมีเทคโนโลยีที่พามันไปในเลเวลต่อไปที่จะสเกลได้นะครับ Peter Thiel เนี่ยเห็นอย่างนี้ปุ๊บ เห็นโอกาสอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เขาเห็น Facebook ทำแล้วค่อนข้างเริ่ม work เขาเลยคิดว่าอันเนี้ย มาแน่นอน เพราะว่า Product Market Fit อ่ะมันมีอยู่แล้ว พอเขาคุยกับมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยว่าอยากจะลงทุนเนี่ย ก็กลายว่าเขาก็ช่วยให้บริษัทมันเติบโตด้วยการสร้าง tech platform ที่ดีมากๆทำให้ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมันสเกลได้เร็วกว่าคนอื่น เมื่อมันสเกลได้เร็วกว่าคนอื่นไอ้ Friendster High Five ก็เลยตายหมดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักการหนึ่งซึ่ง Peter Thiel เนี่ย ก็เลยดูว่า Product Market Fit เนี่ยมันมีแล้ว Product Market Fit เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญนะครับ นวัตกรรมเนี่ยจริงๆ เชิงทฤษฎีนิดหนึ่งนะครับ แต่ใช้ในหลายสกูล นวัตกรรมเนี่ยจริงๆ มันเกิดขึ้นต้องมี3สิ่งเกิดขึ้นพร้อมกันนะอย่างแรกเราเรียกว่า desirability นะฮะ คือ คนต้องอยากได้ก่อนนะคนต้องอยากได้ ต้องมีสิ่งที่แบบ เฮ้ยมันตอบโจทย์อะไรบางอย่างของคนนะ อย่างที่สองเนี่ยเราเรียกว่า Technical feasibility นะ คือมันต้องทำให้เกิดขึ้นได้นะครับ นึกภาพว่าถ้าเรารู้ว่าปัญหามันคืออะไร แล้วเราก็แค่มโนเขียนเป็นสไลด์อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือว่าเราพอจะรู้ทำ survey แต่ถ้ามันทำขึ้นด้วยเทคโนโลยีตอนนั้นไม่ได้เนี่ย หรือว่าตอนนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่มา ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตยังช้าอยู่นะครับ อะไรที่ Google Map ก็ยังใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย ไอ้พวกเว็บแอปต่างๆที่มันใช้ map มันก็ยังสร้างให้เกิดไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น มันก็หมายว่า tech เนี่ยมันยังทำไม่ได้นะครับ คุณก็จะมีแค่ vision แต่คุณ execute ไม่ได้นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าถ้าคุณทำได้ สามารถทำของขึ้นมาตอบโจทย์ได้เนี่ย ก็คือคุณมีทั้งของที่คนอยากได้คือ desirability คุณทำให้มันเกิดขึ้นได้ คือมี technical feasibility แต่อันที่ 3 ที่สำคัญนะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้ทำการกุศล ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า business viability ก็คือว่า ต้องดูด้วยว่าในเชิงธุรกิจแล้วตลาดมันใหญ่พอนะ ใช่ไหมมันไม่ได้เราไม่ได้แก้ปัญหาที่เล็ก เราไม่ได้แก้ปัญหาที่แบบจุ๋มจิ๋ม นะฮะปัญหาสำหรับคน 10 คนเงี้ยไม่ใช่เราแก้ปัญหาสำหรับคน 500 ล้านคนอย่างเงี้ย แล้วก็ในเชิงของ cost ในเชิงของการ go to market business model ต่างๆทำให้เราทำเงินได้ นะครับอันนี้ก็เขาเรียกว่า business viability เมื่อไหร่ก็ตามที่ของที่เราคิดเนี่ยมันมี desirability คือมีคนอยากได้ มันมี tech feas ที่ดีคือมันสามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้ด้วยเทคโนโลยี อย่างที่ 3 คือมันมี business model ที่ดี มันมี cost มี pricing ที่เหมาะสมคนจ่ายได้ สร้าง business ได้เนี่ย สิ่งนั้นเนี่ยครับก็เรียกว่า innovation ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเรามองทั้ง 3 วงเราก็จะรู้สึกว่าโอ้มันเยอะจังเลย นวัตกรรมเนี่ยส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Lean ไม่ว่าจะเป็นหลักการของ Lean Startup หรือ Sprint เนี่ยเขาเชื่อในเรื่องของการทำ product market fit ให้ได้ก่อนที่จะ scale product ในเชิง business ทำ product market fit ให้ได้ว่า ปัญหานั้นมันมีอยู่จริง คุณต้อง test ว่าปัญหานั้นมันมีอยู่จริง และ product ของเราเนี่ยตอบโจทย์ อย่างโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็น Facebook ครับ ตัวอื่นก็ตอบโจทย์ครับ แต่ว่ามันยังมัน scale ไม่ได้ แต่ว่ามันตอบโจทย์เพราะว่า แม้ว่า Product มันจะห่วยอย่าง Friendster เนี่ยคนก็มาใช้กันติดกันงอมแงมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าง Segway อย่างเงี้ยที่เล่าให้ฟัง Segway เนี่ยเหมือนจะดูดีแต่ไม่มี Product Market Fit เพราะว่า มันทำแล้วตลาดมันเล็กมาก มันทำแล้วคนไม่ได้อยากได้อะคนไม่ได้อยากจะขึ้นไปขี่มันแทนรถอะอันนั้นคือสิ่งที่เขาคิดตอนแรกตอนจะลงทุนนะครับ มันก็จะมีตลาดเล็กๆของมัน ก็เรียกว่า Market มันไม่ใหญ่พอให้สร้างให้มันใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น ให้เห็นภาพนะครับว่าจริง ๆ แล้ว คนที่จะลงทุนหรือว่าเป็นแชมเปี้ยนของการสร้างไอเดียใหม่ๆ หรือว่าดูแลไอเดียใหม่ๆเนี่ยจะต้องก้าวข้ามฝั่งสิ่งเรียกว่า false fail ก็คือว่าของที่บอกว่ามันล้มเหลวมาจริงๆแล้วมันล้มเหลวจริงหรือเปล่า หรือมันล้มเหลวแค่ part ที่เป็น part ที่เราปรับแก้ได้อย่าง Friendster เนี่ยคนบอกว่าล้มเหลวแต่จริงๆไม่ล้มเหลว Friendster เนี่ยทำสิ่งที่ดีแล้วแหละเพียงแต่ว่า scale tech ไม่ได้ Facebook ก็มาช่วยปรับแล้วก็ทำให้มันเติบโตก็ Facebook ก็เลยชนะไป นี่คือสิ่งที่Peter Thiel คิดนะครับ false fail เนี่ยสำคัญนะต้องมองข้ามสิ่งนี้ให้ได้นะครับ เวลาหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับแปดบรรทัดครึ่งพอดแคสต์สาระดีๆสำหรับคนทำงาน ที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ